มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบสิ่งของพระราชทานบ้านผู้ประสบภัยตำบลวังเย็น อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี เวลา 14 นาฬิกา ณ บ้านผู้ประสบภัยบ้านเลขที่ 256/1 หมู่ที่ 1 ตำบลวังเย็น อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี มอบหมายให้ นายอธิสรรค์ อินตรา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นผู้แทนมอบสิ่งของพระราชทานผู้ประสบภัยจากเพลิงไหม้ พร้อมด้วยนางสาวกิติยาจึงรุ่งเจริญกิจ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี นายทัศน์เหลืองสะอาด ปลัดจังหวัดกาญจนบุรี นายสมบูรณ์แผนสมบูรณ์ นายอำเภอเมืองกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการจิตอาสาพระราชทาน คณะกาชาดจังหวัดกาญจนบุรี คณะผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน โดยนายชำนาญแตงจุดหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรี ในฐานะกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการฝ่ายบรรเทาทุกข์ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดกาญจนบุรี รายงานการเกิดอัคคีภัยเมื่อวันเสาร์ที่ 9 มีนาคม 2567 เวลา 21 นาฬิกา ที่บ้านเลขที่ 256/1 หมู่ที่ 1 ตำบลวังเย็น อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ส่งผลให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหาย 1 หลังคาเรือน ประชาชนได้รับความเดือดร้อน 3 คน อำเภอเมืองกาญจนบุรีและองค์การบริหารส่วนตำบลวังเย็น ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยในเบื้องต้นตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และได้ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในเบื้องต้นแล้ว พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงห่วงใยประชาชนผู้ประสบอัคคีภัย จึงได้มอบหมายให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดกาญจนบุรี เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ราษฎร เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น และเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ รวมทั้งได้มอบสิ่งของพระราชทานประกอบด้วย เครื่องอุปโภคบริโภค เครื่องครัว เครื่องนอน แก่ผู้ประสบภัย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ราษฎรต่อไป